สวัสดีครับจุงกะสวัสดีเมียบาบูน กรึบกรึบทีนี้ ไง โอ้ โหยตะลุ่มเลยรถนี้ รีเมปร้านไหนนี่ควันขาวนี่อู้ เออ มันจะไปหมดแล้วไง ดูอะโหยตะลุ่มเลย นี่เราก็ <coughs> จะพาไปเยี่ยมชมโรงงานน้ำตาลสุรินทร์นะครับ พอดีผ่านมาฝั่งนี้นะครับก็เลยอยาก แวะดู แวะชมบรรยากาศนะครับของ โรงงานน้ำตาลว่าเป็นยังไงบ้าง ห่างหายไปประมาณ น่าจะประมาณเกือบ เกือบสิบปีได้นะที่ผมแต่ก่อนผมขับรถวิ่งอ้อยเนาะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรืออะไรบ้างนะไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งอ้อยนานแล้ว ไม่ได้วิ่งอ้อยนานแล้วจะเจอทีมงานเก่าที่ยังวิ่งอ้อยอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่า รถเล็กเขาให้เข้าหรือเปล่านะครับรถ <coughs> เข้าไปทางโรงงานน้ำตาลสุรินทร์ไม่รู้ว่าเขาให้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะรอ ดูดิ ว่า จะเข้าไป ได้ ทางไหนอะไรยังไงนะครับ โรงงานน้ำตาลสุรินทร์ นี่ปากทางเข้าโอ้ เอาทำไมรับซื้อยูคาวะ โอ้ทาง ที่จงที่จอดตรงนี้ โอ้ ก็มีเปลี่ยนแปลงไป นิดนึงเฮ้ยรถตัดเลย กำลังตัดเลย ไหนอะหายไปไหนอะ กำลังตัดอยู่ ต้นไม้เยอะแยะก็ไม่ตัดออกก็ได้ อืมแต่ดูเหมือนเงียบเหงาเนาะ หรือว่ารถช่วงนี้ไม่ค่อยออกไม่ค่อยเข้า ถึงแล้วโรงงานน้ำตาลสุรินทร์ แต่ก่อนนี้วิ่งทั้งอ้อยวิ่งทั้งน้ำตาลนะครับ เอาทุกอย่างนะครับกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ โอ้หัวเข่าถลอกหมด นี่โรงงานน้ำตาลสุรินทร์ อ๋อเขาเข้าทางไหน แล้วทำไมอันนี้หันหน้ามาฝั่งนี้อ่ะ นี่โรงงานน้ำตาลสุรินทร์ เข้าไปได้ไหม ได้ ลองเข้าไปเลยดิ เขามีเซ็นเซอร์อะไรด้วยบ่ อ๋อไม่มีเข้าไปได้ยังเหมือนเดิมนะ ถนนนี้ก็สิบปียังไงก็อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะ นึกว่าตลาดยางไปแล้ว แต่เขาผลิตไฟฟ้าขายเอง รถเสียเจมอยู่ไหนวะหาแอบดูรถเสียเจมเลย ไปเคาะปงปงเจจำรถเสียเจมได้ไหม
ไม่รู้
นั่นหรือเปล่านะ นั่นนั่นสีน้ำเงินนู้ ใช่ไหม
ไม่รู้
แก้วกล้าโอ้ไม่ใช่เหล็กกล้าอีเหล็กกล้า ก็ ขับมาชมบรรยากาศนะครับโรงงานน้ำตาลสุรินทร์ มันก็บรรยากาศเหมือนเดิมครับ นอน นี่รถใครวะ
นี่ลงเสร็จแล้วไง
นี่ลงเสร็จแล้วครับ จะเจอทีมงานหรือเปล่า
อันนี้อันนี้รอลง
ที่รอลงตามคิวนะครับ รอลงตามคิว
นอนนอน
เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศนะครับ
นอนรอ
รถเสียเอ็ม เฮ้ยอย่าเปิด นี่รถเสียเอ็มครับ เสียเอ็มบ้านกรวด โอ้ นี่ตอนนี้ตั้งแต่สมัยนู้นโอ้ใครเอารถตู้ มาใส่โอ้ยวะนั่นนะอยากเท่เลยอ่ะ มันก็จะมีแปลกๆเยอะนะครับแถวโรงงานน้ำตาลนะครับ
อันนี้อ้อยอ้อยตัดเป็นชิ้นอันนี้อ้อย
โอ้นั่นไงไอ้ที่มันมีคานข้างบนอ่ะ โอ้ เอากำไรกับลูกค้าเนาะ ว่าคันไหนจะชนคานคันไหนจะ รอดได้ นี่คันนี้รอดได้สปรี นี่
มันก็นั่งรอนั่งรอรอ
นี่ก็ ยัง หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ
ยาวเลยอะ
บางคนก็ยังหน้าตาเหมือนเดิมเลย เข้าไปทางนี้ได้ไหม
รถเยอะมาก
เนาะ รถเยอะมาก
อันนี้อ้อยเผา
เออเอาเผานั่นแหละ
มันมีเผาไม่เผา
เผา ดวงเดือนนี่คุ้นๆว่าดวงเดือน
นี่คิวไหนอะ
คิวนอนไง
นุ้ยคิวพิเศษด้วยเห็นไหมเขาเขียนคิวพิเศษ
ไหน ใช่เหรอ
เออ
อ๋อ ทางด่วนเหรอ
สงสัย มีคิวพิเศษนี่ก็คิวพิเศษคันนี้นี่บัง
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้าดีกว่า นี่ฮะพามาชมนะเนี่ย นาน จนแบบนานแล้วแหละ แต่ปั๊มน้ำมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมป้อมแจ้งคิวก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ขับรถมาเล่นเฉยๆเนาะ ให้มาดูบรรยากาศเฮ้ยรถไอ้ต้นเหรอ เออแต่รถไอ้ต้น
นี่รอบสิบเจ็ดอะไรไม่รู้รอบสิบเจ็ด
อู้
นี่อุดมผลประสาทเหมือนเคยเห็นรถชื่อรถคันนี้
รถไอ้นั่นไง นี่เราก็ขับให้ชมบรรยากาศครับ โอ้
แถวยาวไปนู่นเลย
เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี นี่ก็ไอเฮล เดี๋ยว จะสอบถามก่อน พี่ห้องช่างไปทางไหนครับ ห้องช่างไปทางไหน
เออไปทางไหนก็ได้ครับ
อ้าวทำไมพี่พูดกวนนะครับ
มาทำไม
อ้าวมาเล่นไม่ได้นี่
โอ้
อ๋อนี่ก็ นี่ค่ะรอคิวกันยาวเลยโน่นเนี่ย อันนี้ก็เรียกคิวเข้าไปแล้วตามคิวไปเรื่อยๆตุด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 โอ้ย เยอะมาก รถอ้อยรถอ้อยโรงงาน น้ำตาลสุรินทร์นะคะอันนี้อยู่ที่โรงงานน้ำตาลสุรินทร์เรามาดูบรรยากาศกัน ก็คิวยาวมากเลย โอเคค่ะ เอฟ ซี งั้นก็ นี่ก็เอาบรรยากาศโรงงานน้ำตาลสุรินทร์มาฝากกันนะคะ ใครเอ่อ อยู่โรงงานน้ำตาลเขตไหนเขตไหนก็คอมเมนต์มา มาบอกกันนะคะมาบอกสถานการณ์กันบ้างนะคะนี่เราเอาบรรยากาศโรงงานน้ำตาลสุรินทร์มาให้ดู นะคะคอมเมนต์มาบอกกันค่ะมาพูดคุยกันค่ะ เอฟ ซี ก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย